ความรักก็เหมือนท้องฟ้าเลยครับ มันกว้างใหญ่แต่จริงๆแล้วแม่งโคตรว่างเปล่าเลย อย่างไรก็ตามนะฮะ เมื่อเราเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเราต้องเจอปลาอย่างหนึ่งครับ นั่นคือปลาบางคนบอกประยุทธ์แน่เลยกูว่านะ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งบางอย่างหาดูได้ยากเอาจริง แต่บางคนไงอุ้ยพ่อรวยแม่รวยไปช้อปปิ้งต่างประเทศบ่อยเจอบ่อยๆชินตาแล้วมั้งเอาเป็นว่าขอพาหน่อยแล้วกัน วันนี้ฮะเราจะพาทุกท่านไปพบกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่าไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันคือเอียงวะ จะมีอะไรบ้าง กดไลค์กดแชร์ไปตามรับฟังรับชมกันได้เลย ถ้าใครดูแล้วเหงาไปลากยายมานั่งดูด้วยกันนะฮะ ปรากฏการณ์ที่หนึ่งครับมีชื่อว่า Circum Horizontal เอ อาร์ ซี หรือปรากฏการณ์ภาษาไทยที่มันมีชื่อว่าเส้นรอบวงโค้ง มันมีความคล้ายๆกับหมอกค่ะที่มีความฟุ้งๆเป็นเมฆเป็นก้อนๆที่มีความฟุ้งๆอยู่ แล้วก็มีสีสันสดใสแบบโอ๊ยน่าสวยงามจังเลย แต่รู้ไหมครับว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่รุ้งแม้ว่าหลายคนจะเรียกมันว่ารุ้งไฟก็ตาม ปรากฏการณ์เหล่านี้ฮะมันเกิดจากการหักเหระหว่างแสงอาทิตย์ที่ไปกระทบกับภูเขาน้ำแข็ง และมันก็แชวบขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นสีอย่างเงี้ยกับก้อนเมฆเขาบอกว่าเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ปกติมาก เพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆในประเทศสหรัฐอเมริกา เอเชียอย่างเราๆเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะ และเขาเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้เจอไอ้นี่เนี่ยคือเป็นคนที่จะโชคดีในอนาคตดังนั้นไปไปอเมริกากันไปดูเมฆอันนี้กันจะได้โชคดีเนาะเผื่อลุงจะได้ออกไวๆ สองครับปรากฏการณ์ออโรราบางคนบอกว่าดีเลยค่ะมักหน้าหน้าใสออโรรานั่นมันว่านหางจระเข้ค่ะอีหนู ปรากฏการณ์ออโรราหรือชาวบ้านเรียกว่าแสงขั้วโลก แสงเหนือแสงใต้เก่งมากครับชาวบ้าน อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากลมสุริยะฮะซึ่งเกิดจากอนุภาคในชั้นบรรยากาศต่างๆ พอเกิดอนุภาคเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นสีเกิดขึ้นแชวบขึ้นมาแบบนี้ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เกิดบ่อยมากในช่วงหน้าหนาว วงเล็บบางประเทศเท่านั้น เช่น ประเทศไอร์แลนด์ ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ 阿拉สกา แล้วก็แคนาดาฮะ ก็คือต้องบอกว่าคนที่อยู่ในประเทศเหล่านี้เห็นออโรราบ่อยมาก เห็นจนชินตา ถ้าเป็นคนไทยคงอุ้ย my god โอ้โหว้าว เซลฟี่แป๊บ ลงเฟซอวดเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งเช็คอินแป๊บสามครับปรากฏการณ์นิวเคลียสเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าครับที่มันจะแบ่งออกเป็นสองสีเลย อีกด้านหนึ่งแดงแปรดอีกด้านหนึ่งแบบโอ้โห colorful แต่ว่าอยู่ตรงกลางคือคือแบบมีหลายสีรวมมิตรเลยแหละนึกว่าสลิม สิ่งเหล่านี้นะครับมันมีชื่อเล่นของมันว่าเมฆมุกอย่าถามนะทำไมชื่อว่าเมฆมุกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าเมฆมุกเขาบอกว่าปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเออเหแต่อย่างใดมันเป็นเรื่องราวการหักเหของแสง เรื่องของเรื่องก็คือ มันจะเกิดขึ้นตอนที่พระอาทิตย์ตกตอนนั้นน่ะพระอาทิตย์ฮะมันจะแบบไปอยู่ขอบโลกแล้วแล้วแสงจากดวงอาทิตย์ครับมันก็จะแบบแฟวมาตรงที่น้ำแข็ง แล้วมันก็จะแบบแฟวขึ้นไปข้างบนท้องฟ้า ชาวบ้านเรียกว่ามันสะท้อนแสงนั่นแหละ แล้วเกิดการหักเหเกิดขึ้น มันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะสี่ครับ lenticular clouds จากทรงนี้คล้ายๆกับไอคาวเหมือนกันเนาะปรากฏการณ์เหล่านี้มันชื่อว่า เมฆ ยู เอฟ โอ เพราะว่ามันมีความคล้ายกับยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่มันไปทับถมกันอยู่บนภูเขาลูกนี้เห็นไหมฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญเพราะลมเนี่ยนะฮะมันพัดก้อนเมฆไปทับถมกันกลายเป็นดังรูปเนี้ยแล้วเขาบอกว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากกับภูเขาลูกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่เขาบอกว่าใครที่แบบบังเอิญผ่านไปเจอพอดีนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะโชคดีงั้นก็ผ่านกันสิบรอบไปเลยเนาะโชคดีโชคดีโชคดีแล้วก็โชคดี ห้าครับคาตันตันโบ Lightning จากชื่อนี้ไม่ใช่หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลแต่อย่างใดนะครับมันคือปรากฏการณ์ของท้องฟ้าที่แบบฟ้าผ่านั่นแหละผ่ารอบหนึ่งผ่าเยอะมากยิบยิบเย็บยับเปี้ยงเปี้ยงปูนปูนอย่างนั้นน่ะเนี่ยอย่างในรูปนี้เลยฮะคือผ่าแบบเยอะมากไม่รู้จะผ่าเยอะไปไหนเดินเข้าไปผ่าออกมานี่สุกเลยนะครับเนี่ยที่สำคัญปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยนะฮะเพราะมันมักจะเกิดขึ้นในวันที่อากาศแจ่มใสไม่ได้ฝนตกแต่ก็เปรี้ยงลงมาได้เก่งปะล่ะไม่ง้อฝนด้วยที่สำคัญนะฮะบริเวณตรงนี้เนี่ยมักมีนักท่องเที่ยวครับชอบไปเที่ยวไปนั่งดูฟ้าผ่าเปรี้ยงๆอุ้ยโรแมนติกอารมณ์ไหนวะที่สำคัญฮะเกิดขึ้นบ่อยที่บริเวณน้ำตกแองเจล่าหมู่เกาะลอสโคลอสแล้วก็เกาะมาเจริต้านะฮะแปลว่าใครที่มีโอกาสไปเที่ยวที่นั่นก็อย่าลืมไปนั่งดูฟ้าผ่าแล้วกันเนาะเอาแฟนไปด้วยนะผลักเข้าไปเลยนะ หกครับปรากฏการณ์ Light Pillars เป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นภาพลวงตาเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับแสงไฟนะที่มันแบบตั้งตรงๆคล้ายกับเป็นเสาไฟเลยก็ว่าได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์เหล่านี้มันคือการเหของแสงครับมันทำให้เราแบบเห็นแบบเฮ้ยดูนั่นสิแสงไฟตั้งตรงเป๊ะเลยเลขอะไรวะนะส่องแป๊บเทปซื้อหวยไม่ใช่ละ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าแสงเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นตอนที่ดวงอาทิตย์ครับกำลังจะตกดินและแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็แบบแชวบไปโดนน้ำแข็งเหมือนเดิมฮะแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนแบบแนวตรงๆทำให้แสงกระทบข้างบนปุ๊บก็ยิงลงมาข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นแบบในรูปนี้เลยฮะอย่างไรก็ตามนะครับเราอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมสวยงามจังเลยเนี่ยแต่ฝรั่งเขากลับถือบอกว่าไอ้นี่แหละใครไปเจอนะก็จะเป็นคนที่โชคร้ายมากแกเกียมสั่งลาเกียมขิดได้เลยต้องมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับแกแน่ๆช่างมันเถอะฝรั่งก็ถือก็ถือไปเราไม่ถืออัพลงเฟซแป๊บเจ็ดฮะซันด็อกไม่ใช่ซันใบนะฮะซันใบเนี่ยอร่อยเลยบาร์บีคิวนี่เนาะแต่ถ้าซันไลเนี่ยไว้ล้างจานนะไม่เกี่ยวหรอกได้เห็นเล่นไปเรื่อยที่ทุกคนไงเอาเป็นว่าปรากฏการณ์ sundog เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์ครับที่พอมันจะตกปุ๊บเนี่ยแทนที่แดดแสงมันจะค่อยๆแบบนัวๆใช่ไหมแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไงแสงมันจะแบบจ้ามากจ้าไม่พอนะยังมีสีสันระลิบระยับให้เราเห็นนี่อีกหลายๆสีด้วยที่สำคัญครับปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถแบบเห็นได้บ่อยๆนานๆจะเกิดทีนึงและเห็นในแค่แป๊บเดียวเท่านั้นมันก็หายไปแล้วต้องบอกเลยว่าแบบใครเห็นทันถ่ายรูปทันโคตรดวงดีบอกแค่นี้เลยปรากฏการณ์ที่แปดครับมีชื่อว่า Crepuscular Rays ชาวบ้านเรียกว่ารังสีพระเจ้าเพราะว่ามันจะแบบเหมือนมีออร่าตลอดเวลา เราหลายคนมักจะไปยืนหันหลังให้แดดใช่ไหมหรือว่าหันตูดให้แดดอะไรอย่างงี้แล้วก็ให้แบบแสงแดดเนี่ยมันชวิ้งอยู่ข้างหลังเราแล้วเราก็จะเนียนเลยแหละเป็นพระเจ้ามั่งเป็นอะไรมั่งปรากฏการณ์อันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพบเห็นได้ทุกวันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ตามฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับข้ามไปเลยแล้วกันเก้าครับ Green Flash เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะและปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยมักจะเห็นเด่นชัดมากที่บริเวณทะเลฮะเขาบอกว่าเวลาที่แดดมันตกเนี่ยก่อนที่มันจะลัดฟ้าหายไปนะฮะมันจะเปลี่ยนสีแวบหนึ่งเป็นสีเขียวจากนั้นมันก็จะกลายเป็นแวบหนึ่งเป็นสีแดงและมันก็จะหายไปเลยฮะนี่แหละปรากฏการณ์ Green Flash ไหนจ้าชาวทะเลอยู่ทุกวันนี้เห็นหรือเปล่าปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้เคยเห็นบ้างไหมว่ามันแบบมีอย่างนี้เกิดขึ้นสิบครับปรากฏการณ์ Mammoth Clouds วิจากรูปน่ากลัวเนาะขยุกขยุยขยุกขยุยไงก็ไม่รู้ถึงแม้มันจะดูน่ากลัวแบบนี้แต่ว่ามีบางคนบอกว่ามันน่ารักโดยเฉพาะฝรั่งบอกว่าเฮ้ยดูซิมันดูคล้ายๆแบบก้อนนุ่นดูนุ่มๆน่าขึ้นไปเดินจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนถึงแม้มันจะดูสวยงามแบบนี้เห็นอย่างนี้เมื่อไหร่ให้คาดการไว้เลยว่าอนาคตพายุจะถล่มบ้านคุณแล้วในอีกไม่ช้านี้รีบไปเก็บของเก็บผ้าให้ดีเลยแม่ตีนะดังนั้นเห็นเมฆอันนี้ปุ๊บรีบถ่ายรูปปั๊บจากนั้นรีบไปเกียมหมดเลยครับพายุจะบุกบ้านนี้อีกไม่ช้านี้ระวังให้ดีนะครับเอาเป็นว่าในบ้านเรายังมีปรากฏการณ์อีกาฟ้าเหลืองใช่ไหมที่มันจะแบบเป็นสีเหลืองๆหลังจากที่ฝนมันตกหมาดๆใหม่ๆเนาะแต่ไม่เป็นไรครับไม่ว่าฟ้าจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็แล้วแต่แต่ผมว่ายังรักคุณเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะกดครั้งเดียวไม่ใช่กดสองครั้งถ้ากดสองครั้งคือไม่ได้กดกดสามครั้งก็ได้กดสี่ครั้งไม่ได้กดห้าครั้งก็ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด subscribe จะมาคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับเจ็บคอแล้วแอะ